สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มเชชวานในข่าวไว ThaiNews นะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้วสำหรับกองทัพอากาศนะครับล่าสุดมันมีสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยรายงานว่าไทยแลนด์เป็นประเทศแรกครับที่มีการไปซื้อเครื่องบินรบโจมตีแบบเบา AT6 จากสหรัฐ ไทยประเดิมซื้อเลยครับนะครับซื้อไปทั้งหมด เบื้องต้นเนี่ย8ลำด้วยกัน8เครื่องนะครับซึ่งทางกองทัพอากาศเขาก็ล่าสุดเนี่ยมีการออกมาแถลงชี้แจงยืนยันว่าคุ้มค่าโปร่งใส นะครับแล้วก็ยึดประโยชน์สูงสุดของประเทศครับนี่นะครับแต่แน่นอนว่าก็ไม่ไหวถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับซื้ออีกแล้วเหรอนะครับนี่ครับตาม ปกติซื้อก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับรอบนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันทางพลอากาศตรีประผาสสอนใจดีนะครับโฆษกกองทัพอากาศได้มีการออกมาชี้แจงนะครับโครงการในการจัดหาเครื่องบินโจมตีแบบเบารุ่น AT6 ว่าเป็นการจัดหาเครื่องบินโจมตีแบบเบาครับจำนวน8เครื่องพร้อมอุปกรณ์อะไหล่ระบบสนับสนุนการฝึกอบรมและอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นเพื่อทดแทนเครื่องบินแบบ L-39 ซึ่งมีอายุการใช้งานมานานกว่า 25 ปีและโดนปลดประจำการแล้ว เพื่อรองรับภารกิจในการโจมตีทางอากาศของการค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบ รวมถึงการบูรณาการความร่วมมือในการสนับสนุนการป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์แห่งชาติกับหน่วยงานอื่นวงเงินประมาณ 4,500 ล้านบาท ทั้งนี้วงเงินงบประมาณเนี่ยอาจมีความผันผวนตามอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งเป็นโครงการผูกพันงบประมาณ 5 ปี 64 68 นะครับ นี่กองทัพอากาศเขาชี้แจงนะครับสำหรับการพิจารณาในการเลือกเครื่องบินโจมตีแบบเบา AT6 ของบริษัท Textron Aviation Defense LLC ของสหรัฐอเมริกานะครับมีข้อพิจารณาที่สำคัญคือความประหยัดในการส่งกำลังและซ่อมบำรุงจากการใช้อะไหล่ร่วมกันนะครับได้กับอากาศยานที่มีอยู่ก่อนแล้ว และเวลาในการฝึกที่ลดลงเนื่องจากเป็นอากาศยานในตระกูลเดียวกันกับที่ใช้ฝึก แต่เพิ่มขีดความสามารถให้สูงขึ้นและมีความเหมาะสมกับการปฏิบัติภารกิจบริเวณแนวชายแดนในการลาดตระเวนติดอาวุธ นี่ครับกองทัพอากาศก็ชี้แจงครับนอกจากนี้เนี่ยโครงการดังกล่าวเนี่ยได้รับการคัดเลือกในโครงการจัดซื้อจัดจ้างเข้าร่วมการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมจากคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตและกรมบัญชีกลางประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ได้ดำเนินการลงนามข้อตกลงคุณธรรมความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐระหว่างกองทัพอากาศและก็หน่วยงานของรัฐเจ้าของโครงการผู้ประกอบการอย่างบริษัท Textron Aviation Defense LLC ของสหรัฐและคณะผู้สังเกตการณ์3คน นะครับซึ่งคณะผู้สังเกตการณ์ก็มีการเข้าร่วมตรวจสอบขั้นตอนและกระบวนการจัดหาจัดซื้อเครื่องบินโจมตีแบบเบานี้ด้วยนะครับโดยมีการรายงานผลอย่างต่อเนื่องพบว่ากองทัพอากาศเนี่ยดำเนินการได้อย่างถูกต้องและโปร่งใส นี่นะครับทางกองทัพอากาศก็ชี้แจงยืนยันว่าดำเนินการจัดซื้อจัดหาอย่างโปร่งใสมีคณะผู้ตรวจการและก็เข้าร่วมกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนะครับเนี่ยครับมีการร่วมกับทางกรมบัญชีกลาง โฆษกกองทัพอากาศยังระบุเพิ่มเติมนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยโครงการได้ขออนุมัติจัดซื้อจัดจ้างไปเรียบร้อยแล้วด้วยลงนามในสัญญาจัดซื้อแล้วเมื่อ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมย้ำว่าการจัดหาเครื่องบิน AT6 ครั้งนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อดำรงขีดความสามารถของกองทัพอากาศในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติตามที่กฎหมายกำหนดการจัดหาทุกขั้นตอนเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสคำนึงถึงความคุ้มค่าและประโยชน์สูงสุดของประเทศเป็นสำคัญ นี่ครับแน่นอนครับว่าภายหลังจากมีกระแสข่าว กองทัพบกขออภัยครับกองทัพอากาศก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ทันทีนะครับ ก็แน่นอนครับว่าโซเชียลเขาก็ตั้งคำถามกันว่าซื้ออีกแล้วเหรอนะครับเพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในประเทศเนี่ยก็ ยังขาดแคลนนะครับดูง่ายๆนี้ผมพูดตามคอมเมนต์นะครับบางคนเนี่ยมาบอกเอาภาพรถเมล์มาให้ดูนะครับยังเก่ากึกอยู่เลยนะครับคนที่ใช้กันทุกวันเนี่ยยังใช้รถเมล์เก่าอยู่เลยเครื่องบินเนี่ยคำถามเกิดขึ้นมาคือจะเอาไปรบกับใคร นี่ครับก็ลองวิพากษ์วิจารณ์กันดูนะครับขอไว้ที่นี้ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ